ดีครับ สินค้าที่มาวันนี้พร้อมกันนะครับ เป็นสินค้า Muscle X Alpha Panther นะครับ รุ่น จี ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ Pro ครับ รุ่นนี้ที่ต่างไปจากรุ่น ที หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ บี ก็คืออันนี้มีกันลื่นนะครับ มียางแผ่นยางกันลื่นครับ แล้วก็สกรีนสกรีนตัว Running Belt มาเป็น Muscle X อย่างชัดเจนครับ แล้วก็ตัวสีสันนะครับ นอกจากตัวสีเหลืองที่นำเข้ามานี้นะครับ เรายังนำตัวสีดำที่เรียกว่า Matte Black นะครับ เป็นสีดำด้านซึ่งเป็นตัวที่ขายดีที่สุดในเอเชียในขณะนี้นะครับ โรงงานนี้นอกจากมีในเอเชียแล้วก็ยังมีทั้งทำให้ส่งในยุโรปและในอเมริกา ขายดีมากๆครับในอังกฤษครับ แล้วก็ที่สเปนนะฮะที่เขาแจ้งกับเราไว้อย่างนั้นนะครับ ตัวที่เป็นเอกสารพวก certificate ต่างๆ พวกใบ ซี อี ไอ เอส โอ ต่างๆ มีครบครับ นำส่งงานราชการได้เลยครับ แล้วก็สินค้าตัวนี้นะครับ อาจจะมีที่ที่ เพิ่มมาจากปกติก็คือจะมีแขนตรงนี้ซึ่ง โดยทั่วไปแล้วนะครับ สินค้ารุ่นอย่างนี้ตัวอื่นจะไม่มีนะครับ มอเตอร์เป็น ห้า เอ ซี นะครับ ห้า เอ ซี แท้เลยนะครับ ซี เอช พี นะครับ Continental Horsepower นะครับ Peak เจ็ด ครับ ความชันนะครับ ความชัน ออยู่ที่ ศูนย์ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนความเร็วนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ Max User Weight หรือคนความสามารถของการรองรับน้ำหนักของผู้ใช้นะครับ ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลครับ Running Belt นะครับ หรือ Area Running Area นะครับ จะอยู่ที่ Running Area จะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ ห้าสิบแปดจุดห้า เซนติเมตรครับ ยาว หนึ่งเมตรห้าสิบห้า เซนติเมตรครับ ไซส์กำลังดีครับ ไม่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 ดูเทอะทะนะฮะ ดูเพรียวครับ ไม่ดูเทอะทะนะฮะ ไม่ใช่ว่าหน้ากว้างแล้วตัวสั้นนะครับ มีสินค้าหลายตัวที่ดูหน้ากว้างและตัวสั้นมันก็จะไม่ค่อยไม่ค่อย match กันดูแปลกๆนิดนึง หรือบางอันก็ ตัวยาวแต่หน้าแคบนะครับ ก็ดูแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่นี้มาจัดสัดส่วนมาได้อย่างพอดีมากครับ นี่นะครับ สีดำสีดำที่เรานำเข้ามานี้ เป็นสีดำที่เป็น เรียกว่า matte black ครับ สีดำด้านนะฮะ เก๋เก๋เก๋ไก๋มากครับ ดูทันสมัยมากครับ สีดำมันนี่เราเราเคยนำเข้ามาแล้ว แล้วเราลองดูตัวนี้ดู เพราะเป็นสี standard ที่เขาขายกันในยุโรปนะครับ ครับผม อันนี้คือสินค้านะครับ สินค้าตัว Muscle X นะครับ Panther Alpha รุ่น G ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ Pro Make the world go around ครับ สายพานเป็นลายลาย diamond นะครับ เป็นลายเพชรครับ ดูแพงครับ เหมาะที่จะใช้ในฟิตเนสมากนะครับ เอาไปตั้งในฟิตเนสก็สวยงามหรูหราครับ มีทั้งสีเหลืองและก็สีดำด้านครับ เป็นสีใหม่ครับ ครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ